สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลจากเพื่อนบ้านอาเซี่ยนอย่าง Vietnam มาให้ได้รับฟังกัน หลังจากที่เมื่อช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้เนี่ยสื่อของ Vietnam อย่าง Next Sport และก็เพจดังอย่าง Asean Football ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับอันดับท็อป 10 ของทีมที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในอาเซี่ยน ที่มีทีมจากไทยลีกของเราติดอันดับเข้าไปถึง 6 ทีมด้วยกัน นั่นก็คือเชียงรายยูไนเต็ด เมืองทองยูไนเต็ด แบงค็อกยูไนเต็ด BG Pathum ท่าเรือ และก็ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่รั้งเป็นอันดับที่ 1 ของอาเซียนด้วยมูลค่าถึง 6.9 ล้านยูโร ในขณะที่ชาติคู่แข่งสำคัญในอาเซียนอย่างมาเลเซียและ Vietnam มีทีมที่ติดอันดับเข้ามาเพียงแค่ชาติละ 1 ทีมเท่านั้น นั่นก็คือทีมยะโฮดารุนทาซิมจากซุปเปอร์ลีกของมาเลเซียที่ติดอยู่ในอันดับที่ 2 และฮานอย เอฟซี จากวีลีกของ Vietnam ที่รั้งอยู่ในอันดับที่ 10 ซึ่งจากข้อมูลตรงนี้แฟนบอลชาว Vietnam เขาได้รับทราบแล้วจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยชาว Vietnam คนแรกนั้นได้มากล่าวหลังจากที่ได้เห็นอันดับท็อป 10 ที่มีสโมสรไทยเข้าไปติดอยู่ถึง 6 ทีมว่า สโมสรไทยเจอกับสโมสร Vietnam เนี่ยยังไม่แน่ว่าจะสามารถเอาชนะได้ด้วยซ้ำแต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่าเราไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ในระดับสโมสร มันเป็นแบบนี้มาอย่างยาวนานแล้ว แต่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่าเมื่อไม่กี่ปีก่อนทีมแบงค็อกยูไนเต็ดก็ยังแพ้คาบ้านให้กับฮานอยเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่าฮานอยเนี่ยติดอยู่ในอันดับที่ 10 ก็จริง แต่พวกเขาจะสามารถจัดการกับ 5 ทีมในลิสต์นี้ได้เป็นอย่างน้อยถ้าต้องเจอกัน เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่าถ้าจัดการแข่งขันระหว่าง 10 ทีมนี้ ผมเชื่อว่าฮานอยจะสามารถเป็นผู้ชนะได้ มูลค่าของสโมสรมันไม่ได้บอกอะไรเลย ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความเชื่อมั่นไปอีกว่าฮานอยคือทีมที่ดีที่สุดของอาเซียน ทีมอย่างบุรีรัมย์นั้นไม่ได้มีอะไร แต่จากคอมเมนต์นี้ชาว Vietnam คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าฮานอยเนี่ยเป็นทีมที่ดีก็จริง แต่บุรีรัมย์เป็นทีมที่เล่นใน AFC Champions League นะ ไม่ใช่ในรายการ AFC ครับ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาให้ข้อมูลว่าบุรีรัมย์เนี่ยเคยไปถึงรอบ quarter final ของ ACL เลยนะ ในขณะที่ฮานอยยังแพ้ให้กับ FC โซถึง 0-7 แล้วก็แพ้ให้ซานตง 1-4 อยู่เลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาให้ความคิดเห็นเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ระดับของสโมสรและระบบของลีก Vietnam มันยังคงเป็นรองจากประเทศไทยอยู่ไกลมาก เช่นเดียวกับแฟนบอลคนต่อมาที่ก็ได้ออกมากล่าวว่า ต้องยอมรับว่าไทยลีกเหนือกว่าวีลีกในทุกๆด้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คงต้องรอดูกันอีกสัก 20 ปีว่า Vietnam จะมีโอกาสไปถึงจุดตรงนั้นได้หรือไม่ ส่วนคนต่อมาก็มองว่าสโมสรไทยทำกันในวิถีทางแบบมืออาชีพตามรอยของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาจึงมีหลายสโมสรที่มีมูลค่าที่สูงอยู่ในระดับท็อปของอาเซียนได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยแล้วว่า เมืองทองเนี่ยเสียวันลำไปแล้ว แต่ว่า squad ของทีมยังคงมีมูลค่าที่สูงมากอยู่เลย โดยมูลค่าของ squad ในปัจจุบันของทีมเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านยูโร และติดอยู่ในอันดับที่ 6 ของอาเซียน ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองต่อข่าวอันดับท็อป 10 นี้ว่า ผมคิดว่ามูลค่าของ squad เนี่ยมันแตกต่างจากคุณภาพของ squad นะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองว่าที่ไทยเนี่ยพวกเขาใช้งานผู้เล่นต่างชาติกันเป็นจำนวนมาก ที่ต่างมีคุณภาพสูงกว่า และก็ยังคงมีสนามแข่งขันที่สวยงามกว่าเราด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ไทยลีกเนี่ยใช้กฎผู้เล่นต่างชาติ 3+1 แถมมีผู้เล่นอาเซียนได้แบบไม่จำกัด และพวกเขาจะไม่มีมูลค่าที่สูงได้อย่างไร ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาเสริมว่า เราต้องตระหนักนะว่าประเทศไทยเขาทำฟุตบอลกันเป็น Vietnam ยังคงต้องเรียนรู้กันอีกมาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่น่าจะเป็นของชาว Vietnam ที่เป็นแฟนบอลของทีมฮานอยที่ได้มาคอมเมนต์ประชดประชันทีมเพื่อนร่วมลีกนะครับว่า ของอัญญาลายล่ะหายไปไหน แค่กงเฟืองคนเดียวก็น่าที่จะมีมูลค่า 3 ล้านได้แล้วมั้ง ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงอันดับท็อป 10 นี้ว่า มูลค่าของฮานอยอาจจะดูต่ำกว่า แต่พวกเขามีคุณภาพที่สูง ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่า การมีทีมที่แพงที่สุดมันได้พิสูจน์อะไรบ้างอย่างนั้นเหรอ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า สโมสรราคาแพงแต่เล่นกับทีมของ Vietnam อย่างฮานอยหรือไส้ง่อนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่า บุรีรัมย์ในตอนนี้เจอกับทีมฮานอยก็ไม่ใช่ว่าจะชนะ ส่วนชาว Vietnam คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า ถ้าเราเปลี่ยนหัวข้อจากเรื่องมูลค่าของผู้เล่นมาเป็นเรื่องของคุณภาพผู้เล่น ฮานอยจะต้องติดอยู่ในอันดับท็อป 4 เลย และในวันที่ดีพวกเขาก็จะสามารถสู้กับทีมอย่างบุรีรัมย์และก็ยะโฮได้ ส่วนอีก 7 ทีมที่เหลือ ถ้าเราเล่นกันได้อย่างปกติ เราก็จะสามารถจัดการพวกเขาได้หมด ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองบางส่วนจากแฟนลูกหนังชาว Vietnam ที่มีต่ออันดับท็อป 10 ในครั้งนี้ ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังกันในคลิปนี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ